สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมค่ะวันนี้ดิฉันมาพร้อมกับยำใบมะขามอ่อนนะคะ เป็นอาหารทาง ภาคเหนือค่ะ ก็ไม่ได้ทำเองนะคะ ซื้อ ร้านเจ้าประจำค่ะ ก็30 บาทนะคะ ก็จะมีใบมะขาม แล้วก็ น้ำราดของเขาเนี่ย มันเหมือนยำอะค่ะอ๋อถูกต้องยำใบมะขาม เขาจะใส่แค่หมู แล้วก็มีปลากระป๋องนิดนึงนะคะ แต่ว่าดิฉันทานแบบอย่างที่ดิฉันบอกอะดิฉันยังทานเนื้อสัตว์อยู่แต่ทานให้น้อยที่สุดนะคะ ดิฉันก็ไม่ได้ทานไอตัว อันนี้ของเขาหรอกค่ะไอตัวที่เป็น แคบหมูนะคะ ก็จะทานตัวยอดมะขามค่ะ แล้วก็ น้ำพริกข่ากับ เห็ดนางฟ้านึ่งค่ะ นี่ก็เสริมโปรตีนค่ะ แล้วเดี๋ยวยังมีไข่ต้มอีกนะ ไข่ต้ม อันนั้นทานวันละฟองนะคะ แล้วก็ ข้าวสวยค่ะ ข้าวสวย10 บาทซื้อเอาค่ะ โอเค มาเริ่มทานเลยค่ะ ออกกำลังกายเรียบร้อยแล้ว ก็ไม่แน่ใจว่า ชาวต่างชาติอะฝรั่งอะเคยทานไหม คือถ้าดิฉันรู้จักเขานะ รู้จักเพื่อนฝรั่งเนี่ยค่ะ make friend กันอะดิฉันก็จะแนะนำให้เขาทานนะคะ เพราะว่ามีประโยชน์แล้วก็มันไม่เผ็ดนะคะ เผ็ดน้อยค่ะ อร่อยมาก แต่คิดว่าชาวต่างชาติที่มาอยู่ที่เมืองไทยเนี่ยเขารู้จักปรับตัวนะคะ ปรับตัวทานไก่ย่าง ทานส้มตำทานซุปหน่อไม้อะไรได้ใช่ไหมคะ แล้วก็ทานเผ็ดได้แล้วนะคะ เผ็ดมากเผ็ดน้อยบางคนฝรั่งบางคนเนี่ยเก่งกว่าดิฉันอีก ทานเผ็ดมากๆเลยดิฉันนี่ ส้มตำนี่พริกเม็ดเดียวนะคะดิฉันทานเผ็ดไม่ได้ ค่ะ แต่ฝึกทานค่ะ เพราะว่ามันมีวิตามินอ e ค่ะ มันมีประโยชน์ค่ะ ทานเผ็ดนะค่ะ โอเค มาเริ่มทานกันเลย นะคะ ฉันก็ชอบทานเปล่าๆ เนี่ยอร่อยมากๆ ซื้อมา ติด ซื้อมา2ถุงนะคะ คือซื้อมา3ถุงถ้าใส่ตู้เย็นก็เดี๋ยวมันก็ไอยอดมะขามมันจะเริ่มเหี่ยว ได้มีแกงผักพื้นเมืองอื่นๆอีกนะคะ แต่ว่าแม่ค้าเนี่ยเขาจะทำเผ็ดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแกง ผักเชียงดา ผักปัง แล้วก็ แกงแคอย่างเงี้ยนะคะ ผักกาดจอ แกงหน่อไม้หน่อไม้ส้มอะไรของเขาเนี่ยค่ะ ดิฉันก็เลือกเอา ถ้าเผ็ดมากก็ดิฉันก็น้ำมันดิฉันไม่ทานเลยค่ะ ดิฉันทานแต่ตัว ผักนะคะ ต่อไปก็เห็ดมั่ง โอ้ยขอโทษนะคะ โดนโทรศัพท์ โอเค ทานไอตัวเห็ดก่อน เพราะว่ามีโปรตีนค่ะ ก็น้ำพริกขานิดนึง น้ำพริกขานี่ไม่เผ็ดนะคะ ก็คือถ้ามีเพื่อนชาวต่างชาติก็คือต้องชวนเขาทาน เพราะว่าอาหารพวกนี้เป็นอาหารที่ไม่ผ่านการ ขัดสีไม่ผ่านการแปรรูปค่ะ แล้วมันจะได้วิตามินเต็มที่เลย พวกอาหารจังฟู้ดฟาสต์ฟู้ดของฝรั่งเนี่ย มันหนึ่งทำให้อ้วนสองมันก็ทำให้มีไขมันทรานส์แล้วก็ทำให้เป็นมะเร็งได้ค่ะ โอเค โอเคค่ะ ก็ดิฉันซื้อตุนค่ะ ซื้อตุน นี่นะคะ แล้วก็ข้าวอีก3ถุง ถุงละ10 บาท ก็ถือว่าแม่ค้าให้เยอะนะ ข้าวถุงละ10 บาทเนี่ยค่ะ ค่ะ แต่ต้องออกกำลังกายก่อน มันจะได้ไม่อ้วนค่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้ไปเท่านี้แล้วนะคะ แนะนำ อาหารทางเหนือให้ เพราะว่าอาหารทาง อีสานก็เป็นที่ขึ้นชื่อแล้วนะคะ อาหารทางภาคกลาง อร่อยทุกภาคค่ะ อาหารภาคใต้ก็เผ็ดจัดอีสานก็เผ็ดจัด แล้วก็อาหารภาคกลางก็ แกงพะแนง แกงเขียวหวานอะไรพวกนี้ก็อร่อยค่ะ อร่อยทุกภาคเลยนะคะ อาหารไทยอร่อยค่ะ โอเคค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บาย